แคมรี่ 2.5G สวยที่สุดในประเทศไทย พี่ฟังราคานะครับ 639,000 บาทนะครับ 639,000 บาท ผ่อนหมื่นกับ 700 บาท ใครอยากดูต่อฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดส่งหัวใจให้ผมด้วยครับ กับตัวนี้ Toyota Camry นะครับ 2.5G ปี 2018 นะครับ ตัวภายในเป็นเบาะน้ำตาลแล้วนะครับกุญแจ keyless start มาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่นะครับ แล้วก็ไฟหน้าLED ลูกแก้ว ตัดหมอกมีให้ครบหมดนะครับ เซ็นเซอร์หน้า 2 จุดนะครับ เรียกว่าขับไปนี่คือร้องทั้งคันนะครับ เซ็นเซอร์รอบทิศทางนะครับ ล้อแม็กนะครับ ดิสเบรก4ล้อ ยางปี 23 ดันลอปนะครับ ยางปี 23 ดันลอป ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ มือจับโครเมียมทั้งหน้าและหลังนะครับ ที่สำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดรถเราตะเข็บข้างเดิม เห็นไหมครับ รถเราตะเข็บข้างเดิมนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เบาะน้ำตาลนะ ถ่ายเบาะน้ำตาลให้หน่อย สวยจัดเลยนะครับ นี่มอกแผ่นเพจอยู่นี่ครับนี่ครับมอกนี่แผ่นเพจอยู่นี่18เห็นไหมนี่มอกอยู่นี่ครับ ครบหมดนะครับ รถสวยบอกต่อ ถ้าใครอยากได้รถสวยอย่างนี้ ผมแนะนำให้ทักแชทหาผมนะครับ639 ที่อื่นขายกัน67 68ผมขาย639แล้วเดี๋ยวเจอโปรผมร้องแน่นี่ครับ เบาะน้ำตาลด้านหลังวางคาร์ซีทได้นะครับ มีแอร์หลังม่านบันแดดด้านหลังไฟฟ้าด้านข้างออโต้มือเบาะหนังลายไม้นะครับแอร์หลังให้ดิสเบรก4ล้อนะครับยางใหม่เลยนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง4จุดนะครับเซ็นเซอร์หลัง4จุด1 2 3 4นะครับมี4จุดเลยนะครับเครื่อง 2,500 นะครับนี่ท้ายหลังเดิมอยู่แล้วนะครับ เดิมทุกคัน ไม่เดิมเราจะไม่ขายไม่เดิมเราจะไม่ขายคอนเซปต์เดิมเราเลย ไม่เดิมไม่ขาย นี่ครับดิสเบรก4ล้อ ล้อแม็กยางปีใหม่ ดันลอบนะ4เส้นเลย มาเอาเลยจ้า นี่ครับตะเข็บข้างเดิมครับนะครับนี่ ลายไม้เบาะหนังนะครับ ม่านบันแดดด้านข้าง ครบหมดแล้วนะครับวาง ISOFIX ได้มีแอร์หลังได้ นี่ครับตะเข็บข้างเดิม ไมล์140,000นี่ครับเบาะไฟฟ้านะครับไมล์140,000แล้วก็ขอหน่อยนี่ครับมี cruise control พวงมาลัย multifunction เล่นหน้าจอแล้วก็เล่นโทรศัพท์นะนี่ดูครับไมล์140,000 กิโลเมตรนะครับระบบควบคุมโอ้โหสุดยอดจัดให้มาเต็มเลยเนี่ยไอ BSI เนี่ยโหดังรอบคันนะครับแล้วก็ park sensor นะกระจกข้างพับข้างนะครับตามมาตรฐานเลยไมล์140,000นะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน มาดูห้องเครื่องกันเดิมไม่เดิมอ๋อมี memory seat ให้ด้วยนะตัวนี้มี memory seat ให้แล้วนะครับมี memory seat ให้แล้ว น็อตหน้าขวาเดิมครับ ซ้ายเดิมครับ ไล่ห้องเครื่องช้าๆชัดๆไป 639,000 บาทผ่อน 1,700 นะครับผ่อน 1,700 นะรายได้เกิน22,000 บาทขึ้นไปสลิปคาร์บอนอะไรมาสลิปอีเมลอะไรมาผ่อนบ้านอยู่อะไรมาภาระเยอะอะไรมาทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์แล้วทักมาส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บ VAT ซ่อมให้ฟรีอีก2 ปี247 รายการทั่วประเทศไทยนะครับไม่ต้องกลับหาผมที่กรุงเทพมหานครฟรีทั้งค่าแรงค่าไหล2 ปีเต็ม พร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมกันแล้วไป test ได้กันไหมถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปแต่ถ้าโดนใจโอนจองมาจองที่ร้าน 1,000 บาทนอกสถานที่ 2,000 บาทซื้อสดไม่เก็บ VAT จอง 20,000 ซื้อเถอะขายถูกแล้วไป ลุยกัน นะครับเล่นได้ AM FM DIS iPod Bluetooth นะครับ AUX AV เล่นได้ครบหมดแล้วนะครับ นี่ครับกล้องถอย กล้องถอย กล้องถอยอย่างชัดเลย นะจะไป test ได้ให้ดูแอร์ก็สองฝั่งแล้วนะครับระบบแอร์สองฝั่งนะครับโอ้ตัวเกียร์สวยมากเลยเกียร์เป็นลายไฟฟ้าหมดแล้ว สวยมากมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะครับเห็นไหมที่ชาร์จแบต นะครับที่ชาร์จแบตนี้ม่านบันแดดด้านหลังกลืดไปถ่ายใกล้บันแดดด้านหลังหน่อย เดี๋ยวกดลงให้ โอ้โหเป็นไง แจมโบไปแล้วนะจ๊ะ ออกเดินทางได้ โอ้โหน้ำมันล้นหลามเลยคันนี้ นี่ครับพี่โอ้โหนิ่งกิ๊กเลย มาวนให้ดูนะ ร้านเราตั้งศรีนครินทร์56นะครับติดกับ BTS ศรีอุดมทางออก3นะครับ สวยจริงขับดีด้วยครับ นี่ครับร้านเราติดกับ BTS ศรีอุดมทางออก3นะครับ เข้าได้หลายทางนะครับบางนาตราดได้อุดมสุขซอย60ได้ศรีนครินทร์56หรือติด BTS ศรีอุดมถ้ามาไม่ถูกก็ Google Map แนะนำ Google Map ดีกว่า Google Map ไม่มีทางหลง ถ้าตัวเราเองเราอาจจะหลงได้แต่ถ้าเกิด Google Map ผมบอกได้เลยไม่มีทางหลงแน่นอน นะครับถ้าเกิดใครชอบแบบนี้นะครับติดตามได้นะครับทุกทางช่องทางโซเชียลมีเดียของผม Tiger Used Car เรื่องรถไว้ใจพี่เสือนะครับ 639,000 บาท ผ่อน10,000 กับ 700นะครับก็รายได้เกิน 22,000 บาททักมาได้เลยนะครับทุกอาชีพขอให้ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆคันไหนอยากได้รถสักหนึ่งคันจะได้เห็นรถสวยรถดีรถงามบอกต่อ นะครับอย่าลืมนะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ